มีข่าวดีมาบอกนะคะ เอ็ม วี เพลง Gone is coming soon จ้า งานนี้ค่ะหลุดจากปากของสาวโรเซ่เองนะคะ จากงานแฟนมีตติ้งเมื่อวานนี้เองค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ขอมาดูงานจากงาน Mac Love Lisa ก่อนค่ะ ล่าสุดค่ะ Mac มีการปล่อยภาพโปรโมทออกมาใหม่นะคะ ถึง สอง ภาพด้วยกันค่ะ โดยจับสาวลิซ่านะคะมาเปลี่ยนลุคค่ะ จากสาวผมสั้นหนก่อนนะคะ มาเป็นสาวผมยาวแบบนี้เลยค่ะเรียกว่าคมกริบเลยนะ บาดตาบาดใจกันไปเลยค่ะ ลุคนี้ค่ะให้ feel เหมือนนางพญามากๆเลยนะคะ ชอบการกรีดอายไลเนอร์ค่ะ ที่ทำให้ดวงตาของเธอค่ะ กลมโตอยู่แล้วนะคะ ยิ่งสวยเข้าไปอีกค่ะ เรียกว่าสวยเฉี่ยวสวยคมกันไปเลยนะ แถมด้วยนะคะ ทรงผมค่ะที่มีการมัดสูงนะคะ คล้ายๆกับทรงผมของคู่แฝดของเธอค่ะ ที่ช่วงนี้นะคะก็นิยมมัดผมสูงเหมือนกันนะคะ จนแฟนๆค่ะก็มีการถามสาวโรเซ่ด้วยนะคะว่าเอ๊ะช่วงนี้เนี่ยติดใจการมัดผมหรือเปล่านะน้องแฉ่ง ซึ่งเธอค่ะก็บอกว่าก็นิดนึงนะ แต่ว่าเพราะว่ามีบางคนเนี่ยอาจจะชอบให้เธอนั้นปล่อยผมนะคะ เธอก็เลยเอ่อตอนขากลับค่ะจากการออกงานของรายการ Music Call ค่ะ เธอก็เลยปล่อยผมเอาใจแฟนๆด้วยนะคะ แบบนี้ค่ะเรียกว่า service แฟนๆแบบสุดๆกันไปเลยนะคะ น่ารักมากๆค่ะ แล้วก็จากงานแฟนมีตติ้งเมื่อวานนะคะ ก็มีการถามตอบกันไปมาใช่ไหม ซึ่งแฟนคลับค่ะก็ถามว่า เอ๊ะ ช่วงนี้เนี่ยน้องแชงนะชอบฟังเพลงอะไรนะคะ ส่วนตัวเนี่ยคนถามชอบฟังเพลง On the Ground ค่ะ พอได้ยินแบบนั้นนะคะ สาวโรเซ่ก็หัวเราะใหญ่แล้วก็บอกว่า อ๋อจริงค่ะ เมื่อสองวันก่อนฉันก็ชอบฟัง On the Ground นะคะ แล้วก็แต่ว่าเมื่อวานนี้ค่ะก็เปลี่ยนนะคะมาเป็นฟังเพลงก่อนแล้วนะคะ แหมชอบจริงค่ะ โมเมนต์นี้นะคะที่แอบช่วยกันขายของนะคะ ทั้งเจ้าแฉงแล้วก็บลิงเลยนะคะ ซึ่งสาวโรเซ่ค่ะก็มีการนะคะพูดด้วยนะคะว่า week นี้ค่ะไม่ใช่ week สุดท้ายของการโปรโมทเพลงนะคะ แล้วก็กำลังจะมี เอ็ม วี เพลง Gone ออกมาด้วยนะคะ ว้าว ดีต่อใจมากๆเลยค่ะ คือตอนแรกก็นึกว่าจะมี เอ็ม วี แค่เพลง On the Ground เท่านั้นนะ แหมถ้าเจ้าตัวบอกว่าเพลง Gone ก็จะมีแบบนี้นะคะ ก็คงจะต้องลุ้นแล้วก็รอดูกันแล้วล่ะค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะสาวโรเซ่ค่ะ เธอสะสมถ้วยรางวัลนะคะ มาได้ถึง ห้า ถ้วยแล้วนะคะ จากรายการต่างๆตามนี้เลยค่ะ และก็ยังคงโปรโมทอย่างต่อเนื่องนะคะ โอ้แบบนี้คงจะต้องหาที่เก็บถ้วยแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าก็คงจะได้ถ้วยอย่างต่อเนื่องไปอีกเช่นกันค่ะ และนี่ก็เป็นอัปเดตนะคะ เรื่องราวของทั้งสองสาวค่ะ ทั้งลิซ่าแล้วก็สาวโรเซ่นะคะ ลิซ่าเนี่ยมาในลุคใหม่ของแม็กนะคะ ที่เพิ่งปล่อยภาพโปรโมทออกมา สอง ภาพค่ะ ส่วนงานใหม่ของโรเซ่ก็รอดูนะคะ เอ็ม วี ก่อนกันได้เลยค่ะ เจ้าตัวนะคะมายืนยันแบบนี้แล้วนะคะ อ่ะ แอดก็มาอัปเดตข่าวสารกันนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า